โอ้ ฤกษ์ดียามดีแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ อาจารย์จิน
เห็นแต่มันถ่าย
ครับมา
มีแต่ลง
โอ้ย ดีใจ ดีใจครับ ดีใจ ดีใจ ญาติพี่น้องสายธรรมมาเยือนถึงถิ่นแล้ว ระเบียงบ้านนา คุ้มลูกพ่อแลเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับเด้อ
ชอบ ชอบ
เป็นจังได๋
ผู้ไกลเฮาเนี่ย
แม่นบ่ เจ้าหน้าต่างเด้อ ครับผม ครับผม อันนี้เด้อ อันนี้เด้อ อันนี้คือห้องตะวันออกเด้อ ห้องอาจารย์เด้อนี่เด้อ ห้องอาจารย์เด้อ ห้องนอนไผเนาะบัดนี้เนาะ ห้องนอนไผเนาะบัดนี้เนาะ
มีฮอด มีฮอดเตียง มีฮอด
นี่ครับ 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 เออ อ่ะ เอาเลยครับ เดี๋ยวแดดร่มลมตกออกไปรับลมชมวิว ได้เลยครับ ได้เลย ก้าวข้ามออกไปเลย นี่เลย นี่เลย มักหม่องใด
ถ้าอากาศร้อน
มักหม่องใด เอาเลยครับ
ถ้าอากาศร้อนต้องนอน
แดดร่มลมตกลมโชย เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงสิฮ้องเพลงให้ฟังอยู่มุมพุ้นล่ะ
ต้องเอาบัวมาลง
บ่ หม่องนี้ก็ถึงเวลาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็สิดำนาคือเก่า มันก็เลยว่า อนาคตว่าสิเฮ็ดเป็น จกลงไปอีก แล้วก็เฮ็ดเป็นรีสอร์ทรอบ รีสอร์ทรอบ <laughs> เออ ดีใจ ดีใจ ดีใจนะ ญาติพี่น้องทุกคน สายธรรมของหมู่เฮาได้มาพ้อกันแล้ว อยู่บ้านโนนเหมา คุ้มลูกพ่อแล <laughs> บ้านบุญผลาเด้อนี่เด้อ บุญผลาที่ได้พ้อกันอยู่นี่เด้อ ครูไก่เด้อ
จ้า
เออ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยือน หวังว่าในโอกาสข้างหน้าก็คงสิได้มาอยู่เรื่อยๆ เนาะ
มาฮอดแล้ว
ครับผม ดีใจ ดีใจ ดีใจ
ได้ชมแต่ในเฟซ
<laughs> นี่เลย
ขี่จักรยานไปไหนเนาะ เก่งมาก เก่งมาก
นี่เลย ช่องมองวิว ชมธรรมชาติท้องไร่ท้องนา
นี่แหละเวลาคนถ่ายรูปเนาะ
<laughs>
ได้เปรียบหมู่ได้นี่เนาะ ยืด ยืด
ภูหยังนี่ชื่อเพิ่น
ภูเขียว ครับ ภูเขียวครับ ภูเขียว โอ้ อาจารย์เลย
โอ้ นี่เนาะ ภูเขียวฝั่งพูน
นี่ครับ
มันขึ้นไปได้บ่นี่
ได้ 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 หม่องหั่น
อันนี้มีถนน
ปีกายนี่ฝนตกหนักแล้วก็หน้าผามันพังลงมาหม่องหั่นนะครับ อันนี้บ้านนี่อยู่ตรงข้ามกับโหนกเขาหม่องนี้เลย
แต่ว่าคุยกับลุง
นะครับ นี่อยู่แบบนี้เลย อยู่กับบ้าน เดี๋ยวบ่ายๆ ฝนน่ะตกไล่มาจากทางพุ้น ซุ่มเย็นลมพัดก็สิสวยๆ อยู่นี่แหละนี่ ดีใจ ดีใจ